คลิปนี้นะคะมาสอนการปริ้นภาพให้ได้สีภาพ ให้อยู่ในกระดาษ A4 1 แผ่นนะคะ ก็คือการเตรียมเอกสารสำหรับแจ้งความดำเนินคดีการถูกหลอกให้โอนเงินนั่นเอง ตัวอย่างกระดาษ A4 จะเป็นลักษณะนี้ และจะมีรูปภาพไล่เรียงเหตุการณ์ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึง ขณะที่เรารู้ตัวว่าถูกหลอกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 และภาพที่ 4 ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งจบเหตุการณ์ ไปดูกัน ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนจะต้องมีไฟล์รูปภาพแคปหน้าจอทั้งหมดไว้ก่อน ทั้งหมดคือทั้งเหตุการณ์เลยนะคะ สมมุติเรามีละจุดเริ่มต้นตั้งแต่รู้จักกับคนร้ายยังไง จนกระทั่งเรารู้ตัวว่าถูกหลอกแล้ว โอนเงินไปเรียบร้อยเสียหายแล้วนะคะ ทุกคนก็ให้คลิกภาพที่ 1 นะคะ จากนั้นกดชิปค้างไว้ แล้วก็มากดที่ภาพสุดท้าย จากนั้นนะคะ เอาเมาส์เนี่ยไปวางไว้ที่ภาพที่ 1 และคลิกขวา คลิกขวาเสร็จให้ไปเลือกหาคำว่า print นะคะ กดคลิกคำว่า print จากนั้นเขาจะมี preview ก่อน print ให้เรา เราก็เลือกเลยว่าเราจะเอา fit หรือไม่ fit fit ก็คือขยายให้เต็มกระดาษแบบไม่มีช่องว่างเลยนะคะ เราจะเอาแบบไม่ฟิตไปก่อน จากนั้นเราก็มาเลือกดูว่าเราจะให้ 1 แผ่นเนี่ยมีภาพอยู่กี่ภาพ ถ้าภาพเราน้อยเราก็ให้อยู่แค่นี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าลักษณะนี้ก็จะเป็นการเปลืองกระดาษไปหน่อย แต่ขนาดที่แนะนำก็คือ 4 ภาพต่อ 1 แผ่น แล้วก็ให้ขยายให้ฟิตเลยนะคะ ต้องดูด้วยนะคะว่าถ้ารายละเอียดเราอยู่ตรงขอบอย่างเงี้ย ถ้าเรากดฟิตรายละเอียดตรงนั้นอาจจะหายไปก็ได้ สมมุติเราเลือกขนาดที่เหมาะสมละ จากนั้นนะคะก็ไปกดเครื่องปริ้นที่เราต้องการปริ้น เลือกเลย เราขอกลับมานิดหน่อย เราสามารถดูได้ว่าการที่เราเลือกรูปแบบเนี้ย เราจะปริ้นออกมาได้กี่แผ่น อันนี้เขาก็บอกว่าสามารถปริ้นออกมาได้ 3 แผ่น จากนั้นก็ไปเลือกเครื่องปริ้นนะคะ สมมุติเลือกเครื่องปริ้นนี้ปุ๊บ แล้วก็กดปริ้นเลย มันก็ออกมาจากเครื่องปริ้นเลย หรือว่าเราจะเก็บเป็นไฟล์ PDF ก่อน ก็คลิกคำว่า Microsoft Print to PDF โอเค มันก็จะได้ 3 แผ่นเหมือนเดิมนะคะ ก็กด print แต่ทีเนี้ยมันจะไม่ปริ้นออกมา มันจะแปลงไฟล์ให้กลายเป็น PDF แล้วก็ตั้งชื่อนะคะ ตัวอย่างตั้งชื่อก็คือหลักฐานการถูกหลอก ปึ๊บ แล้วก็เซฟไว้นั่นเอง หลังจากนั้นเนาะ มันก็จะมีนี่ไฟล์ PDF ออกมา ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วแต่ว่าจำนวนภาพเราเยอะมากน้อยแค่ไหน เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็คลิกเข้าไปดูหน่อยว่ามันออกมาตามที่เรากดปริ้นไว้หรือเปล่า โอเค ครบถ้วน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ